สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคน มาพบมาพ้อกับเฮาสองคนอีกแล้ว สองคนแม่ลูกเฮาคือเก่า มื้อนี้ กินไปสังดุ ทุจ้านะ ทุลูกนี่ นะ ห่วงแต่กิน เฮ้ย ไม่กินหยังกินมะถั่ว มื้อนี้กะพากันลงมาเลาะท่งกับหมาน้อย เพราะว่าอากาศตอนแลงเนาะ ตอนแลงประมาณ 5 โมง 6 โมงนั่นแหละตอนนี้ เพราะว่าเฮาน่ะลงมาถ่าย่าพ่อเพิ่น เพราะว่าย่าพ่อเพิ่นนั่นเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางในหมู่บ้านพุ้นเนาะ ถ่าไปถ่ามาจนค่ำ ย่าพ่อยังบ่มา เฮาก็เลยลงมาเลาะท่งถ่าเพิ่นเนาะ เพิ่นยังบ่มา คันว่าเพิ่นมาค่ำ เฮาก็พาน้องเชอเมือก่อน เฮาก็สิพาน้องเชอเมือก่อนเนาะ เพราะว่าค่ำแล้ว แต่ตอนนี้ก็สิลงมาถ่ายบรรยากาศทุ่งนาให้เบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งเด้อ นู่น บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ เย็นสบายเด้อยามแลง แต่แดดน่ะติ ตอนแดดนี่ก็เป็นตาบ่อยากลงมา พอบรรยากาศยามแลงแบบนี้ก็เป็นตาปวดลงมาเนาะเชอเนาะ พาหมอเชอลงมาเลาะน้ำนาดินบ่ เลาะเบิ่งทุ่งนาบ่ดุ เย็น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  ลมวอยๆ เย็นจุยๆ หมาน้อยตอนนี้กินมะถั่วเชยนี่ เบิ่งดู จับ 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 กินมะถั่วเชย อู้ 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 ขี้เมื่อยเอาเพิ่นติ ขี้มาเมื่อยแล้วว่ะ คนไปเป็นดื้อซ้ำ เอ้ย ครีมว่ะ เมื่อยเอาแล้ว เราถิ่มมาฮะ เราไปดินวัดเชย เอ้ย ครีม เอ้ย ครีมถิ่มน้องไว้บ่ดุ หึ ไป แม่นกกระตุ้งฮ้องตุ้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 งอยู่ เข่าเนาะ เข่าสูง งาน จักจักจัก อ่ะ ฮ้องด้วย จักจักจัก จักจัก ฮ้องด้วย ฮ้องนกดู จักจักจัก เฮ้ย อ่ะ เสียงนกฮ้องกระตุ้งกระตุ้งว่ะ เข่านาเลยเนาะ เข่าสูงแล้ว นกก็มาเฮ็ดฮังใส่นะ เสียงเพิ่นฮ้องกระตุ้งกระตุ้งอยู่ นกกระตุ้งบ่เชื่อ เอ้ย จักจังแม่น่ะ จักจัง โอ้ย สั่งเด้ สั่งเด้ โอ้ บรรยากาศยามแลงก็เป็นตาเลาะอยู่เด้เนาะเชื่อเนาะ ข้าวงามซ้ำน่ะ ใช้ตกเลยนี่ พาหมอเชอมางุมกะปูก่อน ให้กะปูนี่มืออันหมอเชอก่อน หั่น เสียงนก ตุ้งตุ้งตุ้งว่ะ ปุ๊ ป้า เฮาไปเบิ่งหม่องนั่นปะ เขาเฮาออกแล้วจักน่ะ ออกแล้ว ไปเบิ่งปะ เขาออกแล้วเชอ ไป เฮาย่างไปเบิ่ง ใส่ ป๊าด เขาออกแล้วเชอ โอ้ ปลา ปลาเชอ ปลาแล่น ว้าว ปลา ว้าย มีปลานำ ผู้ เขาออกแล้วหม่องนี่ สี่แล้วเนาะ เนี่ย หากำลังสี่ สุบรูปอยู่เชอ ป๊าด เขาออกแล้วเชอ นี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องจะเห็นในบ่ มันมืดเลยเนาะ ว้าย เขางาม เขางาม เกี่ยวเขาแล้ว ขายเขามาซื้อนมให้หมอเชอเนาะ กินบ่นม กินข้าวก็ยา บ่กินนมก็ยาเนาะ <laughs> ผู้ เบิ่งหอย หอย งมหอยนี่น่ะ โอ้ หอยก็มี กะปูก็มี เดี๋ยวพาหมอเชอมาเลาะก่อนเนาะเชอ หั่น เสียงนกฮ้อง ตุ้ง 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 ฮ้องนกอยู่ ตุ้ง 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 ไง นกฮ้องไงลูก นกฮ้องไงได เอ้า หางมกะปูวะนี่ เขี่ยวหมากถั่วก็เตื้อยเตื้อยอยู่ <laughs> ฮะ ได้ยินบ่เสียงนกอะลูก ไป ลงมาเลาะเบิ่งเนาะ เย็นได้เชอยามแลง เอ้ย จังได๋ก็เสียงเขียดฮ้องไง เอ๊ะ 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 ไอ้นี่ ลูกเชอเฮ็ดเสียงอันกบฮ้องด้วยค่ะ อบ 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 อบด้วยค่ะ ใส่ มึงดู เสียงนก เสียงนก เอ้า ผู้ เสียงนกเพิ่นตุ้งตุ้งตุ้งอยู่ ทางนี้เนาะ เฮาลกหญ้าออกเบิดแต่มันก็เลยงามแน่เนาะ บัดบ่อนใดเฮาบ่ได้ลกมันก็สิแบบว่าเหลืองๆแน่ ลกบ่หวาดบ่ไหวดีเนาะ หญ้าหลายหลาย บ่อนลกบ่อนบ่ลก นี่ไฮ่นี่เฮาลกแล้วเรียบร้อยอันนี้นะ ข้าวมันก็สิขึ้นงามบ่อนเฮาลก โอ้ ขังน้ำไว้หลายอยู่ไอ้เนาะน่ะ หาหอยให้หมอเชองุมหอยก่อน งุมหอยก่อน ลุงว่ามาเกี่ยวหญ้านี่เชียว คะนาจนแปน ลุงมาเกี่ยวหญ้าแล้วนี่ เจ้าลงมาเกี่ยวหญ้าให้งัวเด้อ หญ้ารกช้ำ เสียงนกไปนำเบิ่งเสียงนก ตุ้งตุ้งตุ้ง ว้าย ถ่าเนี่ยพอเพิ่นมาแต่เวียกเพิ่นจนมืดเนาะเชอ หมอเชอกะเมือค่ำมื้อนี้ เสียงนก เสียงนก ตุ้งกระตุ้งกระตุ้ง นี่เพิ่นโต่งปลาเนาะ เฮามาเบิ่งนาข้างๆกันเนาะ เพิ่นมีฮ่องน่ะ เพิ่นก็สิโต่งปลาไว้ บ่ฮู้ว่าน้ำไหลหรือบ่ เพิ่นบ่ได้เป่งน้ำเนาะ ตุ้งว้ายกระปูนะเชอะ กระปูน่ะ เว้ย น้ำไหลอยู่ห่างบ่แห้งเพิ่นเป่งนั่นค่อยๆ เพิ่นใส่แยงไว้อยู่นะ แต่ถ้ารอน้ำละลายเพิ่นเป่งลงนี่เนาะจะได้ปลาซิวด้วยนี่ โอ้ย ได้ยินบ่เสียงนกกระโดด จ้องจ้อง โอ้ฝ่าหลังเชอผู้ฝ่าหลังทางสวรรค์พอดีดิ ฝนตกแล้วจักอันนี้ ไปโทรหาพ่อจันเนาะจะเป็นได้ไร ได้ไปเข้าอันคลินิกอยู่บ่ได้ไปหาหมออยู่บ่บ่ได้โทรถามเพิ่นเลย ฝนตกห้ำได้จักทางนั้นน่ะทางพ่อเจ้าพุ่นน่ะทางพ่อเจ้าไปพุ่น ฟ้าหลังหึ่งหึ่งอะ เสียงนกเฮ้ย ยังน้อยฟังเสียงนก ใช่ดู ห้องดู กระตุ้งกระตุ้ง ห้องนี่นี่ปะจุ้ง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  จุ้งจุ้งเอ้ยเฮ้ย อ้าวเราบ่เคยลงมาเลาะบ่ดิฮะ ฮะ ตาตีสลั่นอยู่ ตาตีสลั่นอยู่ โอ้ย โดย โดยสิลงอาบน้ำบ่ลงอาบน้ำบ่ต้วมเลยบ่ ต้วม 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 อยากย่างบ่จ้ะ ลมเย็นมาแล้วลมเย็นมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เนาะลมเย็นจุ้ยๆ ถ่ายเอาบรรยากาศยามแลงๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ หลายผู้หลายคนเพิ่นก็ว่าเห็นแล้วคิดฮอดบ้านว่าเนาะ คิดฮอดบ้าน อัน ทงไฮ่ทงนานี่เนาะเห็นทงไฮ่ทงนาที่เฮาถ่ายลงเพิ่นก็โอ้ยเห็นบรรยากาศแล้วคิดฮอดบ้านคิดฮอดเมืองเพิ่นน่ะเนาะ เฮาก็สิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งโอ้ยเย็นเด้ เย็นเย็นนี่ข้าวเฮาก็ งามเนาะเชิญเนาะ ข้าวงามจ้ะหน้าไผก็ว่างามเนาะข้าวปีนี้เนาะ ปีบ่งามก็บ่งามนำกันบ่ได้ได้นาแต่ละคนกันเนาะ ปีใดงามก็งามหมดทุกคน บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็งาม โอ้ว้ายามแลงเย็นจ้อยๆ เย็นเด้เนาะเชีย อุ้ย เฮ้ยช่างอะไรชิดๆเดียว โอ้ มืดแล้วฝนจะตกแน่ได้เชยมื้อแลงนี่น่ะ คือสีมันมืดเนาะ ฝนตกห้ำน้องเชอแล้วนี่โอ้ยเย็นเด้ ไปเฮาย่างเลาะเมือไป เลาะเมือได้ บัดนี้บ่ได้ถ่ายดอก อันยาตามื้อนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นมาค่ำแล้ว เฮาก็สิเป็นมื้ออื่นเช้าพุ้นแหละ เฮาสิได้เอาเงินลงมาถวายเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ เพิ่นนานมา เฮาก็เมือก่อน เบิ่งแม่อุ้มน้องเชอเบิ่ง เอ้า สีหูสีตาอยากนอนบ่นี่ฮะ อยากนอนบ่ อู้ ลมเย็นเด้ ลมเย็นเด้ พุ้นน่ะ ตะเว็นตกดินเด้อเชอ พุ้น ตะเว็นตกดินนะพุ้น ว้าย จากเมื่อกี้นี่ฮ้อนมาฮ้อนเนาะ บัดนี้โลดลมเย็นจะช่วย โอ้ ตายนอนเย็นสบายแท้เชอ เอ้า เนี่ย จักอยากนอนบ่อยากนอนเด้อนี่ ลมเย็นนอนแล้วอยากนอนบ่ ว้าย อยากนอนแล้ว 6 โมงแล้วตอนนี้กันเนาะ ตะเว็นตกดินเด้อนะ ยังอีกหน่อยนึง เฮ้ย เย็นเด้ พาหมาน้อยมาเลาะท่งเย็นเด้ ที่นี่ฮ้อน มันนี่เย็น เพราะว่าตะเว็นตกดินเนี่ยมันก็เย็นเนาะ อากาศเย็นสบาย เย็นสบาย ชาวนา บ่เชื่อ หมอเชอก็อยากนอนแล้ว เจอบรรยากาศแบบนี้ไปหานอนบอกว่า มาดู ไปสาวเลาะเมือปะ เมือน่ะ เฮ้ย กะปู กะปู กะปูน่ะ โอ้ย บ่ได้มาเก็บกะปูไว้จ้ำอ่องให้หมอเชอ หมอเชอกินข้าวแซ่บแล้วนี่ จ้ำอ่องน้ำมันกะปูเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่สิมาเก็บให้เด้อ มื้ออื่นแม่สิมาเก็บให้ลูกแล้วนะ หอย หอยก็มีเชอนะ อ๋อ หลายแท้นะ อุ้ย หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ แม่สิมาเก็บเนาะ หอยจุ๊บ หอยจุ๊บไป เดี๋ยวชวนเอื้อยครีมมาเก็บก่อน ถ้าเรามาแต่โรงเรียนมื้ออื่นก่อนเนาะ เอื้อยครีมเพิ่นก็สิไปโรงเรียนตอนเช้า ประมาณแลงๆ เพิ่นก็มา เพิ่นก็เลิก โอ้ย พาหมอเชอพลาดตื่นนี่ ตึ๊ดตึ๊ดนี่ ไป ว้าย เห็นยังอะนะ เอ้ย <laughs> เอ้ย พาหมาน้อยเลาะท่งเฮ้ย เย็นนะหมอเชอมักแล้วนี่ มาดู เดี๋ยวสิพาลงมาเลาะ ไปเลาะทางเถียงเฮาพุ้นเนาะ มื้อนี้เนาะ ไปนอนอยู่เถียงไปบ่ ไปนอนอยู่ตารางเถียงเนาะ โดย ดึงเอาอ่ะ เอิ่ม <laughs> สาวจิกเอ้ย สาวมืดเอ้ย เฮ้ย เบิ่งนี่ อ้าม เล่นน้ำหลายแท้เนี่ย เครื่องเข่า พอดีนี่เนาะ พอดีเข่าออกหมาก เฮาก็พอเข่าอันแก่แน่จักหน่อย เฮาก็จะได้อันปล่อยน้ำออกเนาะ เวลาเฮาเกี่ยวจะได้บ่ต้องมีน้ำหลาย แต่ส่วนหลายแต่ละปีก็มีแต่ลุยน้ำเกี่ยวเลยเนาะ ขี้ตมเพียงหัวเข่านี่ น้องเชอบ่ได้เอาเกิบมา มื้อนี้มาแม่อุ้มมาลูกมา จ้า จ้า ไป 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 ฮึบ อู้ใช่ ใช่ใช่เบิ่งค่ะ ลูกได้หยาบ่ จ้า <laughs> เย็นดิ ใช้เบิ่งดูเบิ่งกล้องดูเบิ่งกล้องดูเบิ่งกล้องดูบาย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 จ้ะเฮ้ยจังดิ มินนี่ดิมินนี่มินนี่ บาย ลมพัดหัวหยงหัวยองไปได้ โอเคเฮากะสิลาแม่พี่น้องไปซ้ำนี่เนาะ กะสิพาน้องเชอเมื่อแล้วค่ำแล้วเนาะ6 โมงแหละ6 โมงแรงแล้วไป ไป <laughs> ฮะ โอเคโอเคบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันจ้ะบ๊ายบายสบายดี นั่นอยากนอนพร้อมเลยเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอลาไปซ้ำนี่คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะพาน้องเชอมาเลาะทงดิน เย็นจุ้ยๆน้ำกันเซิงแม่ลูกเฮาบ๊ายบาย